สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เรามาพบกับเกม Fausts Alptraum อ่าชื่อมันออกจะอ่านยากๆหน่อยนะ แต่ว่านั่นแหละ มันชื่อนั้น แปลว่าฝันร้ายของ Faust นี่เป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่ชื่อว่า เอลิซาเบธ ฟาสต์ เธอเพิ่งจะสูญเสียคุณพ่อไป เรื่องราวมีอยู่ว่าน้องได้เดินตามแมวเข้าไปที่ตึก และในความมืดนั้น เธอได้เจอกับปีศาจเข้า พ่อก็เพิ่งจะเสีย แล้วยังจะมาเจอปีศาจอีก ซวยซ้ำซาก เอ็กซ์ตร้ามีแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ฝันร้ายของ Faust
Setting one zero one two.
เป็นอีกครั้งที่เธอปรากฏตัวออกมาให้เห็น รูปร่างอันสั่นไหว เผยให้แก่สายตาอันมัวหมองเหมือนแต่ก่อน ฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ได้ทันอีกครั้งไหม หัวใจนี่จะยังคงทรมานกับภาพลวงตานั้นอยู่เหรอ ช่วงเวลาอันแสนสุข ช่วงเวลาเหล่านั้นมันได้หลุดลอยออกไป และหายไปจากตัวฉัน พวกเขาคงไม่อาจได้ยินบทเพลงใหม่นี้อีกต่อไป ฉันจะขอเอาบทเพลงนี้ มอบให้กับเหล่าผู้คนที่ไม่รู้จัก ต่อให้จะมีเสียงปรบมือของพวกเขา ถึงอย่างนั้น หัวใจของฉัน ก็ยังไม่อาจเบาบางได้ ความหวั่นไหวได้ครอบงำตัวฉัน น้ำตาแต่ละเผาะได้ไหลรินลงมา หัวใจที่รู้สึกมั่นคงกลับอ่อนแอและห่างไกลออกไป โอ้ยเสียงปวดหู สิ่งที่ฉันยึดมั่น ดูห่างไกลจากฉันออกไปทุกที และสิ่งใดกันที่จะกลายเป็นความเป็นจริง ฟาส วันนี้เป็นวันพิธีศพของเฮนริช ฟาส ไม่ว่าป้ายนั้นจะอ่านว่ายังไง แต่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่แน่ใจว่านั่นใช่ชื่อจริงของเขาหรือเปล่า เพราะงั้นเอาแบบนี้ละกัน วันนี้เป็นงานศพของคุณพ่อ มีคนมามากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก คุณป้าแอบทำสีหน้ารำคาญอยู่ใต้ผ้าคลุมหน้าของท่าน ง่วงจัง เด็กสาวคิด ทำไมคนเราจะต้องตื่นขึ้นมา เพื่อเจอกับวันอันแสนน่าเบื่อแบบนี้ เสียงพูดคุยกันดังไปทั่วทะเลแห่งชุดสูทสีดำ ซึ่งเธอจำหน้าได้แค่ไม่กี่คนเท่านั้น มีเพียงไม่กี่คนในกลุ่มนั้นที่มีใบหน้าอันเศร้าสร้อย นับว่าก็ยังดีที่มีคนเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของเขา เอาล่ะ ได้เวลาต้องไปแล้วเนอะ คุณป้าถามด้วยรอยยิ้ม ทำไมคุณป้าถึงได้ยิ้ม ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะยิ้มเลย เด็กสาวหาออกมา และมองไปที่หลุมศพ เธอแทบจะอธิษฐานในใจว่าถ้าเป็นไปได้ อยากจะสลับที่กับคนที่นอนหลับอยู่ในนั้น โลงศพถูกปิดเอาไว้สนิท เหมือนกับเป็นฝาที่กั้นเมฆและท้องฟ้าอันมืดหมอง ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่สิ ไม่ว่ากระเบื้องสีน้ำเงินเข้มแน่นจะถูกวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบมากแค่ไหน แต่ก็ยังสัมผัสได้ว่ามันผ่านกาลเวลามาแสนยาวนาน เป็นอะไรไปจ๊ะ คุณป้าหันมามองด้วยความสงสัย เด็กสาวไม่อยากเข้าไป คุณป้ายิ้มประชดประชัน เหมือนกับว่าเธออ่านใจของเด็กสาวได้ หนูต้องลองเข้าไปดูข้างในก่อนนะว่ามันเป็นยังไง ไม่ต้องห่วงจ้ะ ยังไงมันก็เป็นของหนูนะ ไม่ ทำไมถึงได้คิดว่าเรื่องนี้กวนใจฉันล่ะ ไอ้ของแบบนี้ใครเขาเรียกว่าบ้านกัน ยังไงก็ตาม เด็กสาวได้เก็บความคิดเหล่านั้นเอาไว้ในใจ ไม่เป็นไรหรอกจ้า แค่รออยู่ข้างนอกแล้วกันนะ คุณป้าโบกมือขณะที่หันหลังกลับไปอย่างไม่ใส่ใจ ลูกบิดประตูได้ถูกหมุน ช้าจัง การเข้าไปข้างในมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าการอยู่ข้างนอกนักหรอก แต่ว่าเธอก็แค่อยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะบ้านไหนก็ช่าง คุณป้ามาร์ท อากาศข้างในเย็นเฉียบ พอจะเห็นพื้นที่ได้บ้างเล็กน้อย หมอกควันได้บดบังแสงไฟที่ไม่ได้ติดอยู่ในห้องโถง ท่ามกลางความเงียบงัน ราวกับฝุ่นผงจะถูกพัดปลิวเพียงแค่ก้าวไม่กี่ก้าว แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ที่นี่ไม่มีฝุ่นเลย อุ๊ย แปลกจัง ประตูทั้งสองถูกล็อก ท- ทำไมล่ะ ไฟฟ้าน่าจะยังใช้ได้อยู่สิ ไฟ ไฟ เอ๊ะ อุ๊ย แมว อะไรกัน แค่แมวเองนี่ แต่ก็น่ากลัวนะ ดวงตาของเจ้าเหมียวจ้องมองทะลุมาจากความมืดมิดนั่น ขนสีดำสนิทได้ละลายหายไปกับความมืดมิด วินาทีต่อมามันก็สะบัดตัวเดินออกไป เดี๋ยวสิ ฉันไม่ใช่อลิสนะ อลิสต้องตามกระต่าย แต่ฉันจะตามแมว อะ หายไปแล้ว มันมาจากไหนกันนะ เจ้าเหมียวได้หายไปจากมุมสายตาของเธอ แปลกจัง หืม เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ ทางเดินอันว่างเปล่าได้นำทางไปสู่ความมืด ไม่หรอก คุณป้าไม่มีทางผ่านเข้ามาในนี้แน่ แต่ว่า ได้เดินแล้ว มุก อ๋อ ช็อกโกแลตจะเพิ่ม speed ความเร็วในการเดิน ไม้ขีดไฟจะเพิ่ม ไม้ขีดไฟจะเพิ่มระยะการมองเห็น เกมนี้เขาไม่กด Z กันแฮะ ต้องกด spacebar วิ่งก็ไม่ได้ ตอนนี้นะ อาจจะวิ่งได้ในภายหลัง หรือต้องกินช็อกโกแลต ไม่มีอะไรเลย เป็นพื้นที่ว่างเปล่ารอบเธอ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรปรากฏอยู่ต่อหน้าอยู่ดี เสียงลมมันดังหึ่งๆอยู่ในหูของเธอ ไม่มีทางที่คุณป้าจะมาอยู่ที่นี่หรอก อะ เธอได้ยินเสียงเอี๊ยดมาจากประตูด้านหลัง เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีแต่ความมืดเต็มไปหมดในนั้น ฮะ เฮ้ ดวงตาแอบมองเขาเหรอ นี่คือ จุดเริ่มต้นของฝันร้าย ใช้คำว่า was แปลว่าเป็นอดีต เหล่าจุดสีม่วงสว่างนั้นช่างดูน่าขนลุกเมื่อไร้ซึ่งแสงสว่าง มันราวกับว่าถูกเคลือบเอาไว้ด้วยน้ำตาลไอซิ่ง Hello เสียงหวานแหลมสูงได้ดังมาจากข้างหู ในขณะที่คราบสีม่วงได้ปรากฏขึ้นจากส่วนลึกอันมืดมิด ผมเรียบลื่นซีดจางนั่นราวกับว่ารอให้จานสีของจิตรกรมาระบายสีลงไปแต่งแต้มสีสันของมัน ใบหน้าสีเทาได้หันมาทักทายเด็กสาว หืม ไงจ๊ะ ค่ะ โอ้ เยี่ยม เธอเข้าใจฉันสินะ ร่างสีขาวอมม่วงได้หยัดตัวขึ้น ราวกับกำลังเดินขึ้นบันไดยาวๆ ฮะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ใช่ฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่า แขนเสื้อที่ยาวเหยียดนั้นพลิ้วไหวไปตามสายตาของเธอ แต่การเคลื่อนไหวของร่างนั้นดูไม่เหมือนมนุษย์เลยแม้แต่นิดเดียว เธอเป็นใครเหรอจ๊ะ ฉันว่าประตูมันน่าจะล็อกอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรเธอช่วยปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ตอนที่ออกไปน่ะ มันเริ่มที่จะเคลื่อนไหวไปมาพร้อมกับแขนเสื้อที่ขยับอย่างพลิ้วไหว พร้อมด้วยเสียงของกีบม้าที่กระทบกับพื้น มันดูเบื่อ แต่ว่านี่ก็ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย เด็กสาวได้ตะโกนออกไปว่า ฉัน ฉันยังไม่อยากออก นี่เป็นบ้านเก่าของคุณพ่อ เพราะฉะนั้นเด็กสาวควรจะเป็นผู้ที่ได้รับมรดกอันนี้ ผู้ใหญ่เขาเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าการแสดงออกของพวกเขาดูจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าพวกเขาก็เคยพูดมาก่อน เพราะฉะนั้นเด็กสาวจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกไล่ออกไป ไม่ว่ายังไงก็ตาม ร่างนั้นยังคงยืนนิ่งและหันหลังกลับมา ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม โอ้ เด็กสาวรู้สึกเสียใจกับคำพูดของตัวเองขึ้นมาในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อร่างสูงนั้นเข้ามาใกล้ระยะระหว่างพวกเขา เด็กสาวได้ตระหนักว่าสีหน้าของอีกฝ่ายนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย ในขณะที่เอนศีรษะเพื่อให้เข้าใกล้กันมากขึ้นเพื่อสบตากัน จริงเหรอ ดวงตาสีม่วงเข้มเปล่งประกายด้วยความยินดี ราวกับว่าจู่ๆก็นึกอะไรบางอย่างออกขึ้นมา รอยยิ้มเด่นสะดุดตาได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าสีซีด เอลิซาเบธ เสียงหวานจนเลี่ยนนั้นได้เรียกชื่อของเด็กสาว เธอกลับมาแล้ว ทันใดนั้นแสงสว่างได้หายไปโดยบัดดล ราวกับว่าหน้าต่างถูกปิดเอาไว้ และจากนั้น ประตูก็เปิดออก ร่างกายของเธอเคลื่อนไหวไปเองโดยปราศจากความรู้สึกสับสนวุ่นวาย เอลิซาเบธวิ่งขึ้นบันไดไปและผ่านกรอบประตูอันมืดสลัวซึ่งปกคลุมไปด้วยใยแมงมุม ย้อนกลับไปตามทางเดิมของเธอ เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำไมตัวเองถึงก้าวเข้าไปยังที่แห่งนั้นตั้งแต่แรก และความรู้สึกคลื่นไส้ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เธออยากจะรีบออกไป เมื่อในที่สุดก็มาถึงชั้นข้างบนที่มีพรม หัวใจของเธอก็ค่อยๆสงบนิ่ง ตราบใดที่ประตูข้างหน้ายังเปิดอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้น อืม เฮ้ อะไรน่ะ แต่ว่าบนกำแพงนั้นกลับไม่มีอะไรเลย ประตูไปไหน เธอถูกกักขังเอาไว้ในความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าเธอ เฉกเช่นเดียวกันกับเจ้าแมวที่เคยขดตัวอยู่ในมุมห้อง เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้สิ อุ๊ย เอ๊ะ ฮะ เป็นอะไรเหรอจ๊ะ เสียงอันน่ารังเกียจนั้นเริ่มจะกลายเป็นเสียงที่คุ้นเคยจนน่ารำคาญ ปล่อยฉันออกไปนะ เด็กสาวร้อง เอ๊ะ พูดเรื่องอะไรน่ะ มันไม่มีของอย่างประตูหน้าหรอกนะ เด็กสาวโต้กลับ แต่ฉันเพิ่งจะเข้ามาจากประตูหน้านะ แต่ฉันไม่เห็นนี่จ๊ะ คุณเป็นคนบอกว่าให้ฉันปิดประตูด้วย ในตอนที่ออกไปไม่ใช่เหรอ จำไม่ได้ว่าเคยพูดนะ ความไม่สบายใจที่เคยหายไปครั้งหนึ่งได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับความตั้งใจ พร้อมกับความตั้งใจที่แทบจะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งและเข้มแข็ง ความหวาดกลัว ความเหนื่อยล้า เธอไม่อยากจะรับรู้กับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นไป เธอรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงได้ครอบงำจิตใจของเธอ และดวงตาของเธอก็เริ่มปิดลง อ้าว ผู้ชายหรือผู้หญิง ชักจะไม่แน่ใจแล้ว เป็นอะไรไปเหรอ อ่ะ เอลิซาเบธ ได้ยังไงกัน ทำไม ทำไม ถึงได้รู้ชื่อของเธอ ดวงตาของเธอได้ปิดสนิท ก่อนที่จะได้ถามอะไร จริงสิ ฉันจะร่ายมนต์ให้กับดวงตาและหูของเธอ แทนที่จะปล่อยให้เธอเก็บตัวเอาไว้แบบนั้น และต้องนั่งเศร้าเหงาโดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพัง เหมือนกับหนอนที่กัดแทะหนังสือของเธอ มาสิ ตามฉันมา ยังสถานที่แห่งใหม่ พวกเราไปเรียนรู้ชีวิตกันเถอะ แล้วทิ้งขยะปรัชญานั่นไปเสีย La Damnation de Faust คำสาปแช่งของ Faust อืม เอลิซาเบธลืมตาของเธอขึ้นมา ที่นี่ที่ไหนน่ะ ลูกตุ้มนาฬิกาไกวไปมา ในห้องอันแสนเงียบเชียบ ราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มีชีวิตในโลกนี้ อะ ไปถือตุ๊กตาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ตุ๊กตา ตุ๊กตาผ้าแปลกๆ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเธอถือเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นขนมช็อกโกแลตลูกอม ช็อกโกแลต การกินจะช่วยเพิ่มพลังงานให้ และความเร็วในการเดินก็จะเพิ่มขึ้น สามารถใช้ซ้ำได้จนกว่าจะถึงลิมิตเต็ม ถ้าเกิดว่าคุณเดินไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้ แม้ตัวละครมีเหนื่อยด้วย โอ้อยู่ๆก็เดินเร็วขึ้นเลย ภาพสะท้อนใบหน้าของฉันที่แสดงออกถึงความเคร่งเครียด วิธีเล่นอีกแล้ว แต่มุมกล้องเขาจะให้เท่านี้สินะต้องหาไม้ขีด ล็อกจ้ะ ข้างนอกมืดมาก ไม่ว่ามองยังไงมันก็เป็นประตูแบบฝรั่งเศส แต่ยังไงมันก็ดูปลอม อุ๊ย ไม่มีฟืน ตามหาฉันสิ มีไม้ขีดแล้วก็เชิงเทียน การใช้ไม้ขีดจะช่วยเพิ่มระยะการมองเห็น สามารถใช้ซ้ำได้จนกว่าจะถึง maximum limit คุณจะทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็น มีกระดาษและน้ำหมึก อยากจะบันทึกไหม ว้าว แต่ของมีน้อยเนาะ หมายถึงต้องใช้อย่างจำกัด เช็คดูก่อนว่าในห้องมีอะไร ก็เลยต้องมาดูอีกรอบสินะ กุญแจ มันเขียนว่ากุญแจโถงทางเดินทางด้านขวาชั้นหนึ่ง การตีความความฝัน ความทรงจำที่มาจากความเป็นจริงนั้น บางครั้งเราไม่สามารถเรียกมันได้ว่าความฝัน ตราบใดที่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ที่ทำให้เราระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงแล้ว งั้นก็ไม่นับว่าควรที่จะเอาไปคิดพิจารณาอะไร ไม่ได้สะท้อนอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่ฝันอยู่นั้น บางทีอาจจะเชื่อว่าตัวเขาเป็นกะลาสีเรือ ถ้าเกิดว่าเขาลืมนึกถึงอาชีพที่แท้จริงของตัวเองไปในตอนที่กำลังฝันอยู่ ว่าต้องเดินเรือนั้น มันจะยังไงต่อเหรอ แต่นี่เขาจะสื่อว่าเอลิซาเบธอยู่ในความฝันด้วยหรือเปล่านะ ไม่ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ เธอพยายามส่ายหน้าเพื่อให้ตื่นขึ้นอีกที แม้ว่าเธอจะยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่เอลิซาเบธรู้สึกไม่สบายใจเลย เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนี้ ความหนาวเย็นได้แผ่ไปทั่วทั้งแผ่นหลังของเธอ ในขณะที่เธอคิด ยังอยู่อีกเหรอ มันจะมีอะไรแตกต่างไปกว่าเดิมไหม ถ้าเกิดว่าเธอลองพูดคุยดีๆ กับสิ่งมีชีวิตตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเธออยากจะออกไปเหรอ ไม่รู้จะทำเสียงไหนดี เสียงกระเทยดีไหมคะ ทำไมถึงได้พยายามหาประตูกันล่ะ นั่นไม่ใช่คำถามจริงๆด้วยซ้ำ ก็แค่คำพูดที่อยากจะเหน็บแนมกับความตั้งใจของเธอ เธอทรุดตัวลงที่บันได คุณเป็นใครน่ะ เอลิซาเบธถาม สายตาที่จ้องมองมาที่เอลิซาเบธนั้นกลายเป็นรอยยิ้ม ราวกับว่ากำลังรอคอยคำถามนี้อยู่ ร่างนั้นโค้งคำนับด้วยท่าทีที่น่าขบขัน กระผมชื่อว่าเมฟิสโตเฟลิส เม อะไรนะ เมฟิสโต คุณเป็นอะไรกันแน่ เอลิซาเบธถามต่อ เจ้าปีศาจยิ้มและเดินวนไปรอบตัวเด็กสาวอย่างช้าๆ มันสยายมือออกจนน่ารำคาญเพราะอะไรสักอย่าง กระผมคือจินนี่ที่ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง แขนเสื้อที่ยาวจนเว่อร์นั้นโบกไปมาอย่างชั่วร้าย และเธอก็ถามต่อ ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าประตูหน้าไปอยู่ที่ไหน ผมก็บอกแล้วนี่ว่าไม่มีของแบบนั้น นั่นเป็นสิ่งที่เธอพูดเอง แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลยนะ เธอเป็นคนเดินเข้ามาด้วยความตั้งใจของตัวเองไม่ใช่เหรอ และทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าประตูอยู่ที่ไหน เธอรู้อะไรไหม พวกเขาจะไม่บอกอะไรเธอหรอกนะ พวกเขาไม่แม้แต่จะต้อนรับเธอด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้เกิดมาแล้วก็ มันแย่งเธอพูดไปหมด และทุกถ้อยคำที่มันพูด ก็ทำให้ในหัวของเอลิซาเบธมันเดือดพล่านไปหมด เธอพยายามอดทนที่จะไม่ปิดหู เมื่อต้องเผชิญกับเสียงหวานเลี่ยนที่เล็ดลอดออกมา ลองคิดดูสิ ที่นี่อันที่จริงมันก็ไม่เลวร้ายนะ ที่นี่ก็เงียบดี จนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ถ้าอยู่ไปสักพัก เธอคงจะไม่อยากออกไป เอลิซาเบธหันกลับมาเพื่อหักล้างทฤษฎีแปลกๆนั่น ไม่มีทาง เธอบอก ฉันไม่อยากจะอยู่ หรืออยากจะใช้เวลาแม้แต่วิเดียวอยู่ที่นี่ แม้แต่วิเดียวก็ไม่เหรอ แม้แต่วิเดียวก็ไม่ จริงเหรอ อืม เอาล่ะ งั้นมาพนันกันหน่อยดีไหม ถ้าเกิดว่าเธออยากจะออกไป ฉันจะแสดงเส้นทางให้เธอออกไป จริงเหรอ จริงสิ เจ้าปีศาจพยักหน้า แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เธอคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ หรืออยากจะเก็บรักษาช่วงเวลาใดๆเอาไว้เป็นนิรันดร์ เธอก็จะแพ้ คิดตอนไหนในทันทีเลยนะเหรอ คิดตอนไหนในทันทีเลย ก็ดูแล้วไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ต้องคิดให้มากความ เอลิซาเบธก็พยักหน้า ดี ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ และถ้าแพ้จะเป็นยังไงอะ เจ้าปีศาจกระโดดโลดเต้นด้วยความพึงพอใจก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร และระฆังในบ้านก็เริ่มดังไปทั่ว อลิซาเบธปิดปากของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง ก่อนที่เธอจะพูดไปว่า รอเดี๋ยวสิ การพนันมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แม้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วินาทีมีเรื่องมากมายอยากจะพูด แต่ร่างกายของเจ้าปีศาจไม่สมประกอบนั่นก็หายลับขึ้นไปบนบันได และเธอก็ไม่อยากจะรั้งมันสักเท่าไหร่ โอเคได้เล่นจริงจังสักที แต่ว่านี่มันสี่สิบนาทีแล้วนะ เออ แล้วเราจะหาจุดเซฟได้ที่ไหนหรอ โอ้ ทำไมหนู หนูเยอะจัง ล็อกอะ บางทีกุญแจน่าจะเปิดได้ อ๋อ ไม้ขีดไฟ อ่าฮะ ยังอยู่ดีจังเก็บได้ ว้าว หนูมันจะไม่แย่งกินใช่ไหมคะ ของนี่มันต้องหยิบออกมาใช้ไหมนะ ลองดูก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่ไง เสียงเหมือนใครบางคนกำลังเล่นเปียโนมาจากที่อีกฝั่งหนึ่งของโถงทางเดิน บทที่หนึ่ง In Puss Boots ในรองเท้าเหมียวเหรอ มันมีนิทานที่ชื่อว่า Puss in Boots น่ะนะคะ แปลว่าเหมียวในรองเท้าบูท หรือจะเรียก Cat in the Boot ก็ได้นะ เราถนัดเรียก Cat in the Boot มากกว่า อืม ห้องที่เคยนอนก่อนหน้านี้อยู่ไหนนะ เจอแต่ไม้ขีด ทำไมสีมันเปลี่ยน เปิดในชั่วโมงที่สี่ อุ๊ย สาวน้อยที่โกรธเกรี้ยว อย่าทำอะไรหนูเลย เหล็กชิ้นเล็กๆ เข็มนาฬิกา โอ้ อ๋อ เป็นอยู่ที่มุมสินะ อยากได้จุด save อันนี้อะไรอะถ้าโดนหนูมันจะเจ็บไหมเนี่ยเพื่อน โอ๊ยเจ็บ แต่ก็ไม่มีเลือดนะ อนูบิส อุ๊ย ปิด <laughs> ปิดเลย จุดเริ่มต้น อ๋อ อ่านี่นี่ไงที่นี่ไง เฮ้ย กว่าจะเจอ คุณอยากจะ save ไหม โอเค ตะกี้อ่านผิดนึกว่า คุณอยากจะให้ฉัน save เหรอ ตกใจหมด นึกว่าน้องคุยกับคนเล่น ก็สำหรับเกม Fausts Alptraum ฝันร้ายของ Faust ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเกมมันยังอืดๆอยู่นะ กว่าจะได้เล่นนานมาก เราชอบลักษณะลายเส้นของอาร์ตนี้นะ มันรู้สึกเหมือนเป็นการ์ตูนฝรั่งเก่าๆ ชอบ ชอบสไตล์นี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย